สวัสดีจ้าพี่น้อง กะต่างามบ่จ้า อันสิมาเว้าหนึ่งสู่ฟังมาเตือนพี่น้องเด้อจ้า อันผู้ใดที่แอด LINE ตาหน่อยมาช่วงนี้ตาหน่อยอาจสิบ่ได้ตอบบ่ค่อยได้ตอบเด้อจ้าเพราะว่ามื้อคืนนี้เวลา 3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 8 นาทีมีคนพยายามเข้า LINE ตาหน่อย เข้า LINE ตาหน่อย แล้วบัดนี้เราก็บ่รู้ว่าเขาเอาไปเฮ็ดเสียๆหายๆหรือเปล่า ถ้ามี LINE ตาหน่อยแอดไปยืมเงินผู้ใด หรือว่าแอดไปให้ผู้ใดโอนเงินมาจั่งซี้ก็อย่าให้เด้อพี่น้องอย่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทาง LINE น่ะส่งข้อความมาหาตาหน่อยว่า มีการขอยืนยันบัญชีด้วยหมายเลขโทรศัพท์ของคุณจากอุปกรณ์อื่นซั่นพี่น้องมันเนี่ยตาหน่อยเพิ่งสิมาเห็นมื้อเช้านี้แล้วก็เลยมาบอกพี่น้องไว้นี่ละว่าถ้าเกิดมี LINE ตาหน่อยไปยืมเงินผู้ใดเนี่ยบ่แม่นตาหน่อยเด้อจ้ะบ่แม่นตาหน่อยแล้วก็หรือว่าให้โอนอิหยังซี้ก็บ่แม่นตาหน่อยเด้อพี่น้อง ถ้าสิสั่งของแอดมา LINE แพคนเดียวเด้อจ้ะช่วงนี้ LINE ตาหน่อยอย่าเพิ่งแอดไปเด้อจ้ะอย่าเพิ่งสั่งของนำตาหน่อย แล้วก็พูดเดี๋ยวแพสิสมัคร LINE ให้ตาหน่อยใหม่แล้วก็สิ
ให้มันจบอันนี้ก่อน
แม่นให้ส่งของ
เพื่อคนบ่หวังดีกับเฮาอิจฉา
เพื่อคนเขาบ่หวังดีจั่งซี้แหมพี่น้องแพกับตาหน่อยก็บ่ได้เก่งเรื่องโซเชียลเนาะจ้ะก็ย้านเขาเอาไปเฮ็ดไปทั่วแหม
ย้านเขาไป
ย้านเขาเอาไปหายืมเงินจั่งซั้นจั่งซี้แหม
ย้านเขาไปต้มตุ๋นไปเฮ็ดให้ครอบครัวเราเสียหาย
แม่น แม่นแล้วถ้าเกิดว่าเขาเอาไปเฮ็ดให้ครอบครัวเราเสียหายจั่งซี้เดี๋ยวแพว่าแพสิไปแจ้งความไว้ เพราะว่า เพราะว่ามันก็บ่รู้เราก็บ่รู้ว่าผู้ใดเข้าเนาะจ้ะแต่ว่าเขาบอก
มันมีการเข้าไป
แม่นมีการเข้า
พยายามเข้า
ด้วย มีการขอยืนยันบัญชีด้วยหมายเลขโทรศัพท์ของคุณจากอุปกรณ์อื่นจั่งซี้พี่น้องหั้นล่ะ แพรก็เลยย้านแบบว่าเขาเอาไปเฮ็ดบ่ดีบ่ร้ายเอาไป เฮ็ดให้ครอบครัวเราเสียหายจั่งซี้แหมจ้ะพี่น้อง
ไปย้านมิจฉาชีพเอาไปเฮ็ดแนวอื่น
จ้า แล้วก็ มาให้พี่น้องฟังแพรไว้เด้อจ้ะว่าถ้ามี
ให้พี่น้องโอนเงินให้
LINE ตาหน่อยแชตไปยืมเงินหรือว่าแชตไปหยังจั่งซี้ ในทางที่แบบ
ถ้าพี่น้องสิซื้อของแอดมาเบอร์
แม่น อย่าโอนเงินให้ถ้านั่นโทรมาหาตาหน่อยโดยตรงเลยจ้ะ
คันซั้นก็มีชื่อเบอร์บัญชีเจ้าน่ะมันจั่งสิแม่น
โทรมาหาตาหน่อยโดยตรงเลยเด้อจ้ะถ้ามีการไปยืมเงินโทรมาถามตาหน่อยเลยเบอร์ที่ให้ไว้ใต้คลิปแล้วจ้ะ แล้วก็ อิหยังก็ถ้าเกิดว่าพี่น้องสิซื้อของ ให้ add มา LINE แพรเด้อจ้ะ add มา LINE แพรเบอร์โทรแพรก็ได้จ้ะ009
อยู่ใต้คลิปก็มี
มีเจ้าลงมาอยู่แม่นบ่0928383185แล้วจ้ะ อยู่ใต้คลิปก็มีจ้ะโทรมาหา
คันซั้นก็โทรหาตาหน่อยก็ได้
ตาหน่อยก็ได้แต่ว่าอย่าเพิ่ง add LINE ตาหน่อยเด้อจ้ะอย่าเพิ่งสั่งนำ LINE ตาหน่อย สั่ง โทรมาโดยตรงก็ได้จ้ะแล้วแพรสิถ้าสมมุติว่าเฮ็ดบ่เป็นจั่งใดแพรก็สิจดเอาจ้ะแต่ว่าอย่าเพิ่งไปสั่งใน LINE ตาหน่อยเพราะว่าเราบ่รู้ว่าผู้ใดเข้าไป
พยายามเข้า
แม่นพยายามเข้าของตาหน่อย
หรือเข้าแล้วก็ ไปเบิ่งข้อมูลเรา
เพราะ ว่าของตาหน่อยมันนั่นนี่บ่ได้นะจ้ะ นั่นล่ะก็มาบอกฝากบอกพี่น้องไว้เนาะจ้ะเพราะว่า ในช่วงระยะเวลา หลังๆมาเนี่ยสิมีคนปลอมเฟซ น้องบีปลอมเฟซ คนในครอบครัวเรานี่ล่ะจ้ะปลอม แล้วก็เอาไปด่าคนนั้นแล้วก็เอาไปเว้าพื้นคนนั้นคนนี้จั่งซี้แหมจ้ะแพรก็เลยสิอยากมาเตือนพี่น้องว่า ถ้ามีอันใดที่แชตไปมันบ่แม่นของแพรกับของตาหน่อยเด้อจ้ะถ้าอยากรู้ก็คือโทรมาหาแพรโดยตรงเลยแพรสิเว้าให้ฟังเลยจ้ะว่า แพรบ่เคยไปยืมเงินหรือว่าบ่เคยไปเว้าในทางเสียหายๆให้คนอื่น แล้วมันสิมีปลอมของน้องบีปลอมของหลายคนอยู่จ้ะในครอบครัวตาหน่อยละนั่นล่ะจ้ะแล้วก็เราบ่รู้ว่าเขาเอาไปเฮ็ดบ่ดีบ่ร้ายไงพอมามื้อคืนนี้มาเป็นตาหน่อย มาเป็นของตาหน่อย มาเป็นของตาหน่อยแล้วนี่ตอนนี้มาเป็นของตาหน่อยแล้วเราบ่รู้ว่าเขาสิเอาไปเฮ็ดอิหยัง จ้า
ย้านมันเสียหาย
ย้านมันเสียหายย้าน
ย้านธุรกิจเฮา
ห่าเที่ยเอาแพรไปแอบอ้างว่า อันขาย
ย้านสั่งของ
สั่งของแต่ว่าแพรบ่รู้จั่งซี้แหมจ้ะคือบ่ได้ของอิหยังเงินก็คือโอนแล้วจั่งซี้แหม
แล้วคือบ่ได้ของ
ให้โทรมาหาแพรแล้วก็ add มาหาแพรเท่านั้นเด้อจ้ะแพรสิขายให้แต่ว่าอย่าเพิ่ง add
ย้านเฮาเสียหายนั่นนะ
จ้า อย่า add ไปหาตาหน่อยถ้าสินั่นก็โทรสอบถามตาหน่อยโดยตรงเลยจ้ะบ่ต้อง add LINE ไปเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าตอนนี้มันนี่ละมันก็คือมาบอกพี่น้องนี่ละ
ย้านออเดอร์ตกจั่งซี้เอ้า
ย้านออเดอร์ตกแล้วย้าน
ข้อยสั่งแล้วข้อยโอนเงินให้เจ้าแล้วเจ้าคือบ่ได้
เบิ่งแพรไปซื้ออันนี้มา100
แม่นบ่ล่ะ ว่าสิเฮ็ดให้อยู่
นี่คือบ่บอกซั่นเอาไปคืนเพิ่นบ่ซั่น
<laughs> กับซื้อกระด้งฝากพี่โย
ซื้อกระด้งมาฝากพี่โยจ้า
กระด้งไว้ใส่ข้าว
ไว้ใช้เขาผู้ใดอยากได้ กะสั่งได้เด้อจ้า มีฮอดตะกร้าจ้ะ
กล้าไปตลาดนัด
งามบ่จ้า นั่นล่ะจ้ะกะมาเตือนภัยเตือนพี่น้องไว้เนาะจ้ะบอกพี่น้องไว้บอกกล่าวกันนี่ล่ะจ้ะ ที่
บ่ลางเที่ยเราเฮ็ดธุรกิจจั่งซี้บางเที่ย มันก็เฮ็ดผลกระทบเสียหายต่อเรา
แม่น
คือว่าแพรว่าก็ขายของเนาะเอ้าข้อยสั่งของเจ้าแล้วข้อยคือบ่ได้จั่งซี้ข้อยคือโอนเงินให้เจ้าแล้วแม่นก็
แม่น แม่น นั่นแหละ
คือตาหน่อยจั่งซี้ตาหน่อยก็เสียหายเดะ
หรือว่า ลูกค้าบางคนแพรอาจสิบ่ได้ส่งเลขพัสดุให้ก็ แชตมาถามแพรเด้อจ้ะเพราะว่ามันหลายจ้ะพี่น้องมันหลายอีหลีแพรก็สิถ้ามีคนแชตมาขอแพรก็สิไปเบิ่งในเคอรี่ของแพรเพราะว่าแพรมีแอปเคอรี่แพรก็สิไปเบิ่งในแอปเคอรี่แล้วแพรก็สิก๊อปให้เด้อจ้ะ แต่ถ้าณมื้อนี้ ต่อจากนี้ไปให้ add มาหาแพรคนเดียวเด้อจ้ะ
คันซั้นก็โทรสอบถามตาหน่อยก็ได้
โทรสอบถามตาหน่อยก็ได้ตาหน่อยก็เอาโทรศัพท์มาให้แพรโทรมารับคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องเนาะจ้ะก็มาบอกพี่น้องไว้ว่า
มา
LINE ตาหน่อย
ช่วงนี้เดี๋ยวตาหน่อยไป
ช่วงนี้ LINE ตาหน่อยมีปัญหาเดี๋ยวตาหน่อย
สิไปแจ้งความอยู่
สิไปแจ้งความไว้เพราะว่า แพรก็ย้านเนาะแพรบ่
เพื่อเป็นหลักฐานเรา
จ้าแพรบ่เก่งเรื่องโซเชียลตาหน่อยก็บ่เก่งเรื่องโซเชียล
ก็ถ่ายหมูๆปลาๆนี่ล่ะไปให้มึง
มันก็ มีคนไปเฮ็ดของเราจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะเราก็ มาบอกพี่น้องไว้ ว่ามันบ่แม่นตาหน่อยเด้อจ้าถ้ายืมเงินหรืออิหยัง
บ่เชื่อข้อยซะบ่ เบิ่งติล่ะ
มีคนเข้า
มีคนเข้า
มีคนพยายามเข้าแหมจ้ะมีคนเข้า
จักสิเข้ามาส่องหยัง
ก็แสดงว่าเขาเข้าแล้วล่ะเพราะว่า
เขาเข้าแล้วยืนยัน
เข้าอุปกรณ์อื่น เพราะนั่นล่ะจ้ะก็บอกพี่น้องเฮาไว้เนาะจ้ะเตือนพี่น้องเฮาไว้ย้านพี่น้องไปหลงเชื่อหั้นนะถ้าเที่ยมันเอาไปด่าเอาไปหยังเอาไปในเรื่องทางที่บ่ดีก็ขอบอกพี่น้องไว้ณตอนตรงนี้เด้อจ้ะเด้อว่ามันบ่แม่นตาหน่อยเด้อจ้ะแบบ
ไปก่อน
จ้าไปก่อนเด้อพี่น้อง
ก็เขา add LINE แพรว่าเด้อพี่น้อง
จ้า add LINE แพรวาเดี๋ยวตาหน่อย
หรือโทรสอบถามก็ได้
จ้าเดี๋ยวตาหน่อยถิ่มเบอร์โทรถิ่ม LINE ไว้ให้จ้ะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆจ้ะ